Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2680 ระเบียบพิรุณเคราะห์ จวงซิวอู่อึ้งไปครู่หนึ่งก่อนหัวเราะฮ่าๆกล่าวว่า สหายน้อยช่างเข้าใจพูดเล่นจริงๆ หลินสวินกล่าวยิ้มยิ้ม ผู้อาวุโสประเดี๋ยวตอนที่ข้าและศิษย์พี่จากไปท่านอย่าลืมสินน้ำใจที่รับปากว่าจะให้พวกเราเชียวล่ะ รอยยิ้มของจวงซิวอู่แข็งค้างน้อยๆทันทีเวลาไหนแล้วเจ้าเวรนี่ยังมัวห่วงเรื่องพวกนี้อีก หลินสวินไม่ได้สนใจจวงซิวอู่อีกเดินตามเส้นทางภูเขาขึ้นไปข้างบน ตั้งแต่ต้นจนจบจวินหวนเดินตามหลินสวินไปโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำ เมื่อเห็นเช่นนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของจวงซิวอู่หุบลงทั้งตัวคล้ายจะยิ่งผ่อนคลายลงเรื่อยๆก่อนสาวเท้าเดินไปตามเส้นทางภูเขา บริเวณไหล่เขาไผ่เขียวเนืองแน่นหญ้าสดโน้มใบคฤหาสน์เก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่าน ภายในคฤหาสน์ว่างเปล่าไร้ผู้คน หรือกล่าวอีกอย่างคือถ้วยอดเขาทั้งบนล่างล้วนไม่มีใครสักคนแม้แต่บ่าวไพร่ที่คอยปรนนิบัติยังไม่มี หลินสวินหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคฤหาสน์แล้วหมุนตัวมองทางจวงซิวอู่พลางยิ้มกล่าว ผู้อาวุโสท่านตั้งใจจะขอโทษก่อนหรือว่าจัดการเรื่องราวก่อนหรือ จวินหวนยืนอยู่ข้างๆหลินสวิน ในตาใจกระจ่างมองจวงซิวอู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยเช่นกัน ขอโทษหรือ จวงซิวอู่กลั้นหัวเราะไม่ไหวอีกต่อไปแววตาที่มองหลินสวินและจวินหวนก็เปลี่ยนไปเช่นกันเจือแววเวทนาขึ้นมาเสี้ยวหนึ่ง พวกเจ้าสองคน เขานี้นามว่าไต่สวนเป็นสถานที่สำคัญสำหรับกักขังนักโทษของตระกูลเราไม่ได้ใช้งานนานหลายปีแล้ว หลินสวินพูดอย่างประหลาดใจ กล่าวเช่นนี้ท่านก็ไม่ได้ขอโทษสักนิดหากแต่จะกักขังข้ากับศิษย์พี่ไว้ที่นี่หรือ เพิ่งเข้าใจเอาป่านนี้หรือ จวงซิวอู่สีหน้าเหมือนมองคนเบาปัญญากล่าวเย้ยหยัน ผู้สืบทอดคีรีดวงกมลอย่างพวกเจ้าล้วนถูกศิษย์ยักษ์ใหญ่น่านฟ้าที่8หมายหัวแล้วสถานการณ์อันตรายปานใดกลับยังกล้าเปิดเผยร่องรอยประเจิดประเจ้อเช่นนี้ต้องโง่เง่าเพียงไหน เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวต่อ แน่นอนพวกเจ้าก็ไม่ต้องกังวลไป ดีชั่วตระกูลจวงของข้าก็เห็นแก่ไมตรีในอดีตไม่มีทางลงมือสังหารพวกเจ้าแน่ขอเพียงพวกเจ้าอยู่ที่นี่แต่โดยดีก็พอ หลินสวินกล่าวอย่างไม่เข้าใจหากไม่ยินดีช่วยพวกเราทั้งยังไม่อยากขอโทษเหตุใดต้องทำเช่นนี้ด้วย จวงซิวอูกล่าวเสียงเย็นอยากรู้จริงๆ หรือ หลินสวินพยักหน้า เช่นนั้นข้าจะบอกพวกเจ้าให้ก็ได้ ก่อนหน้านี้นานมากแล้วตระกูลจวงของข้าอาศัยความเกี่ยวข้องกับบรรพจารย์จวงซื่อหลิวไปเชื่อมสัมพันธ์ทางการแต่งงานกับตระกูลมู่หนึ่งใน10ยักษ์ใหญ่อมตะ กล่าวถึงตรงนี้หว่างคิ้วจวงซืออูปรากฏแววภาคภูมิใจขึ้นรางๆมองหลินสวินด้วยสายตาเย็นเยียบส่วนเจ้าหนุ่มอย่างเจ้า ปีนั้นเคยสังหารมู่อี้บุคคลชั้นสูงของตระกูลมู่ในโบราณสถานทวยเทพ แค้นนี้ตระกูลมู่ไม่เคยลืมมาโดยตลอด หลินสวินเข้าใจทันทีเอ่ยว่าดังนั้นพวกเจ้าตระกูลจวงจึงตั้งใจจะจับข้าให้ตระกูลมู่จัดการหรือ จวงซิวอูกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉยเดิมทีพวกเราก็ไม่ได้คิดจะทำเช่นนี้สักนิดแต่ใครใช้ให้พวกเจ้าเป็นฝ่ายโร่มาหาถึงที่เองเล่าหากจะโทษก็โทษที่พวกเจ้าโชคไม่ดี มีเคราะห์ครานี้ก็สมควรแล้ว ศิษย์พี่ที่แท้พวกเราติดกับแล้วจริงๆ หลินสวินหันมองจวินหวน จวินหวนเหลือบมองเขาอย่างไม่สบอารมณ์นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใจเจ้าอยากเห็นมากที่สุดพอดีหรือ หลินสวินหัวเราะทันที เมื่อเห็นว่าทั้งคู่พูดคุยกันตามสบายไม่ได้สำเนียกว่ากลายเป็นนักโทษแต่อย่างใดจวงซิวอู่ก็พูดเตือนขึ้นว่า ทั่วบนล่างยอดเขาไต่สวนปกคลุมด้วยพิรุณเคราะห์ระเบียบระดับสวรรค์ขั้นเก้าของตระกูลข้า หากพวกเจ้าไม่รู้ดีชั่วพยายามจะต่อต้านก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ เสียงเจือแววคุกคามแข็งกร้าว หลินสวินยิ้มชื่นบานยิ่งกว่าเดิมมองดูจวงซิวอู่แววตาปรากฏแววเวทนาออกมาเช่นกันกล่าวว่าเจ้าเท่าเดิมทีพวกเราตั้งใจจะอดกลั้นความคับข้องเอาไว้ไม่ถือสาตระกูลจวงของพวกเจ้า แต่ตอนนี้ดูท่าพวกเจ้าตระกูลจวงจะไม่เพียงไม่สำนึกบุญคุณ แต่คิดจะแทนคุณด้วยความแค้นเจ้าเล่ห์ใจระยำชัดๆจวงซิวอู่สีหน้าขรึมลงพูดดีๆไม่ชอบชอบให้ใช้กำลัง ตูม หยกประดับใบไผ่ชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือของเขาเมื่อหยกประดับเรืองแสงกลางห้วงอากาศพลันมีสายฝนพรำขมุกขมัวขึ้นมาทันทีเล็กละเอียดวูบไหว แต่น้ำฝนเป็นหยดๆนั่นกลับแผ่กลิ่นไอพิบัติเคราะห์ทำลายล้างหน้าสะพรึงออกมาทันทีที่ปรากฏก็ครอบฟ้าดินแถบนี้ราวกับแหนบไม่ถ้วน พิรุณเคราะห์ พลังระเบียบระดับสวรรค์ขั้นเก้าที่วิเศษมหัศจรรย์หาใดเปรียบอย่างหนึ่ง และเวลานี้สีหน้าจวงซิวอู่ก็เปลี่ยนเป็นอำมหิตขึ้นมาเช่นกันแววตาดูแคลนไม่ปกปิดใดๆแต่ที่ทำให้เขาประหลาดใจคือ หลินสวินและจวินล้วนเยือกเยือกเย็นมากอย่างเห็นได้ชัดแววตาที่มองเขาก็เจอแววดูแคลนและอำมหิตแบบเดียวกัน นี่ผิดวิสัยเกินไปแล้ว ในใจจวงซิวอู่เกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นมาอย่างประหลาด นอกยอดเขาไต่สวน ผู้ตระกูลจวงปี้ป๋อนำขบวนบุคคลสำคัญกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่นี่ จวงปี้ป๋อผมคราวราวหมึกสวมชุดลายมังกรเหลืองสดรูปร่างกำยำใบหน้าเหลี่ยมเต็มไปด้วยอานุภาพดุดัน เขาเป็นระดับอมตะขั้นอายุไขเทียมฟ้ากุมอำนาจในตระกูลมาเป็นเวลา 9,000 ปีแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกันตัวเขาเรียกได้ว่าเป็นผู้นำตระกูลที่อายุน้อยคนหนึ่งเพราะบรรดาเผ่าจักรพรรดิอมตะส่วนใหญ่ในน่านฟ้าที่7ผู้นำตระกูลที่กุมอำนาจของตระกูลหลายหมื่นปีนั้นมีไม่น้อย จะว่าไปเขาควรต้องขอบคุณจวงซื่อหลิวพี่ชายของเขาหากไม่เพราะจวงซื่อหลิวถูกเลือกไปฝึกปราณที่หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดในปีนั้นตำแหน่งผู้นำตระกูลนี้ย่อมตกเป็นของจวงซื่อหลิว แต่ตอนนี้จวงซื่อหลิวเป็นหนึ่งในผู้ดูแลหอแรกพิสุทธิ์ของลัทธิแรกกำเนิดแล้วหากพูดถึงตำแหน่งและอำนาจก็เหนือกว่าผู้นำตระกูลอย่างเขานัก ถึงขั้นที่เป็นเพราะจวงซื่อหลิว ทำให้ตระกูลจวงของพวกเขาได้รับผลประโยชน์มากมายเช่นกัน ที่ได้เชื่อมสัมพันธ์ทางการแต่งงานกับตระกูลมู่แห่งน่านฟ้าที่8ก็เพราะจวงซื่อหลิวออกหน้าให้ตอนนี้กลายเป็นที่โจทย์ขานของน่านฟ้าที่7ข้างกายจวงปี้ป๋อมีชายหญิง5คนยืนอยู่ล้วนเป็นคนสนิทของจวงปี้ป๋อแต่ละคนต่างมีมรรควิธีระดับอมตะ หากจวินหวนอยู่ที่นี่ต้องจำได้แน่ว่าคนพวกนี้ก็คือกลุ่มคนที่เคยดูถูกเหยียดหยามนางยามที่นางมายังตระกูลจวงคราแรก ผู้อาวุโสใหญ่ใช้ระเบียบพิรุณเคราะห์แล้ว มีคนส่งเสียงสังเกตได้ว่าทั้งบนล่างของยอดเขาไต่สวนปรากฏระลอกคลื่นพลังระเบียบน่าตกใจ เฮ้อเฮ้อเศษเดนคีรีดวงกมลสองคนนั้นต้องไม่ยอมถูกจองจำแน่จะต่อต้านก็เป็นเรื่องปกติ มีคนหัวเบาเบาๆไม่ใส่ใจสักนิด จะโทษว่าตระกูลจวงของพวกเราแล้งน้ำใจไม่ได้ ใครใช้ให้เศษเดนคีรีดวงกมลพวกนี้กลายเป็นหนูข้างถนนที่ใครต่างก็ตะโกนไล่ตีกันเล่า หากพวกเราไปข้องเกี่ยวกับพวกเขาเกรงว่าต้องถูกสิบยักษ์ใหญ่มองเป็นศัตรูเป็นแน่ มีคนเอ่ยเย็นชา หลินสวินนั่นเคยฆ่ามู่อี้บุตรชายคนเล็กของหัวหน้าตระกูลมู่ และพวกเรากับตระกูลมู่ก็เชื่อมสัมพันธ์ทางการแต่งงานกันนานแล้ว เรื่องนี้พวกเราไม่อาจนิ่งดูดายได้ ทุกคนพูดคุยกันสีหน้าล้วนผ่อนคลายไม่กังวลเรื่องที่เกิดบนยอดเขาไต่สวนสักนิด นี่คืออาณาเขตของพวกเขาและยอดเขาไต่สวนยังเป็นสถานที่สำคัญด้วยพลังอมตะขั้นดับเทพของผู้อาวุโสใหญ่จวงซิวอู่ทั้งยังครอบครองสมบัติระเบียบมีหรือจะจัดการเศษเดนคีรีดวงกมลสองคนไม่ได้ จำไว้ห้ามให้เรื่องนี้รั่วไหลหากให้เศษเดนคีรีดวงกมลที่กระจายตัวอยู่ที่อื่นรู้เข้าจะต้องมาเยือนเพื่อซักไซ้เป็นแน่แม้พวกเราจะไม่กลัว แต่ถึงอย่างไรก็อาจสร้างปัญหายุ่งยากขึ้นไม่น้อย หัวหน้าตระกูลจวงปี้ป๋อกล่าวเสียงเข้มอีกอย่าง จะอย่างไรปีนั้นเจ้าแห่งคีรีดวงกมลก็เคยช่วยตระกูลจวงของพวกเราหากเรื่องในวันนี้แพร่ออกไปจะทำให้ขุมอำนาจอื่นในน่านฟ้าที่7แห่งนี้หัวเราะเยาะ ทำให้ชื่อเสียงบารมีของพวกเราตระกูลจวงเสื่อมเสียเอาได้ ทุกคนล้วนพยักหน้า ตูม เสียงดังสนั่นน่าตกใจดังลอยมาจากบนยอดเขาไต่สวนยอดเขาที่ตั้งตระหง่านค้ำฟ้าล้วนสั่นโคลงกึกก้องคราหนึ่งพลังผนึกเป็นชั้นๆที่ปกคลุมยอดเขาทั้งบนล่างเริ่มปั่นป่วนรุนแรง นี่ทำให้คนไม่น้อยตกใจ ไม่ต้องตกใจดีชั่วจวินหวนคนนั้นก็เป็นขั้นดับเทพ ในมือย่อมต้องครอบครองไพ่ตายบางอย่างไม่ใช่จะถูกกำราบง่ายๆขนาดนั้น จวงปี้ป๋อเอาสองมือไพล่หลังกล่าวเฉยเมยแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้านอานุภาพของระเบียบพิรุณเคราะห์ไม่ได้ต้องถูกกำราบแน่นอน พวกเรารอฟังข่าวดีจากผู้อาวุโสใหญ่อยู่ที่นี่ก็พอ หัวหน้าตระกูลกล่าวถูกต้องที่สุด คนทั้งกลุ่มพากันหัวเราะ แต่ไม่ทันไร เพีย เสียงตบดังกังวานสายหนึ่งดังก้องแม้จะมีกระบวนผนึกเป็นชั้นๆกั้นไว้ก็ยังได้ยินชัดเจน เสียงร้องโหยหวนราวหมูถูกเชือดดังตามออกมาติดๆชั่วขณะเดียวทุกคนล้วนอึ้งไปเผยแววไม่อยากเชื่อเสียงนี้ เหตุใดคล้ายดังมาจากผู้อาวุโสใหญ่ เนื่องจากมีกระบวนผนึกเป็นชั้นๆขวางอยู่จิตรับรู้ของพวกเขาถูกปิดกั้นมองไม่เห็นภาพภายในยอดเขาไต่สวนสักนิด และจวงปี้ป๋อที่ก่อนหน้านี้ยังสงบนิ่งใจคอยวางอุบายอยู่เบื้องหลังเวลานี้กลับหน้าเปลี่ยนสียกใหญ่ แย่แล้ว เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ว่าพลางเขาลงมือเปิดพลังผนึกที่ปกคลุมยอดเขาไต่สวนทั้งบนล่างในทันทีเงาร่างพุ่งตรงเข้าไป คนอื่นมีหรือจะกล้ายืดยาดล้วนตามเข้าไปทันที บริเวณไหล่เขา อาคารเก่าแก่พังถล่มกลายเป็นซาก ก้อนหินต้นไม้ใบหญ้าแหลกกระจุย จวงซิวอู่ที่มีมรรควิถีขั้นดับเทพถูกกดอยู่กับพื้นทั่วร่างแตกหักผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าชราซูบตอบบวมแดงราวหัวหมู ในปากเขาหลั่งเลือดฟันหักร่วงลงมามากมาย หลินสวินม้วนแขนเสื้อกลางมือสองข้างออกแล้วกระหน่ำฟาดฝ่ามือตบลงไปไม่ยั้งเสียงตบนั่นดังถี่กระชั้นดุจลั่นกลอง เพียเพีย กลางเขาเต็มไปด้วยเสียงกังวานดังสะท้อนไปมาไม่ขาดสายจวินหวนยืนอยู่ข้างๆชุดยาวสีชมพูพลิ้วไหวใบหน้างามประณีตเผยแววจริงจัง นางกำลังนับสมบัติที่ยึดมาจากตัวจวงซิวอูริมฝีปากแดงระเรื่อเผยอน้อยๆรีบเอ่ยขึ้นว่า ศิษย์น้องเล็กศาสตรามักอมตะในตัวเจ้าเท่านี้มี2 ชิ้น ไผ่เขียวเพลิงอสนีที่อายุเกินแสนปีขึ้นไปยังมีอีก3 ชิ้น นอกจากนี้ยังมีวัตถุอมตะอีกบางส่วนทรัพย์สินนับว่าไม่เลว แต่ต้องไม่ใช่สมบัติทั้งหมดของเขาอย่างแน่นอน หลินสวินได้ยินจึงเอ่ยขึ้นหากกล่าวเช่นนี้สมบัติชั้นดีของเจ้าเท่านี้ก็น่าจะยังอยู่ในตัวเขาให้ผ่าอกเปิดท้องเขาดูไหม จวงซิวอู่ที่ถูกตบแรงจนหน้าตายับเยินบนพื้นส่งเสียงตะโกนดุร้าวเดือดดาลในใจรู้สึกอัปยศยิ่งนัก ระดับอมตะขั้นดับเทพผู้สูงส่ง ในน่านฟ้าที่7นี้ยังเรียกได้ว่าเป็นคนที่เรียกลมเรียกฝนได้แต่ตอนนี้กลับถูกผู้อื่นกดลงกับพื้นกระหน่ำตบหน้า ฝึกปราณจนบัดนี้เขาเคยอดสูและสิ้นท่าขนาดนี้เสียที่ไหน และเมื่อนึกถึงภาพการพ่ายแพ้ราบคาบเมื่อครู่นอกจากโมโหและคับข้องใจแล้วในหัวจวงซิวอู่ยังมึนตื้อน้อยๆจนตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งใช้ระเบียบพิรุณเคราะห์ตั้งใจจะกำราบจวินหวนในคราเดียวจากนั้นค่อยจัดการมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิอย่างหลินสวิน ใครจะไปคิดเหตุเหนือคาดกลับเกิดขึ้นจากตัวหลินสวินที่ถูกเขามองข้ามฝ่ายหลังเพียงกระตุ้นเตากระบี่ก็ต้านทานพลังสังหารจากระเบียบพิรุณเคราะห์ได้แล้ว และอาศัยโอกาสนี้เมื่อจวินหวนลงมือก็กำราบเขาได้ในกระบี่เดียว กระบี่นั้นน่าทึ่งจนถึงขั้นตะลึงโลกเป็นหนึ่งในมรรคกระบี่ที่น่าสะพรึงที่สุดเท่าที่จวงซิวอู่เคยพบเจอ เพียงชั่วอึดใจสั้นๆก็ตัดสินแพ้ชนะได้ น่ากลัวเกินไปแล้ว และในตอนนี้พลังปราณของเขาไม่เพียงถูกจองจำแม้แต่สมบัติบนตัวล้วนถูกยึดไปหมดทั้งตัวเขายิ่งถูกหลินสวินกดลงพื้นตบตีไม่ยั้ง ความอัปยศอสูอย่างไม่เคยมีมาก่อนนี้ทะลวงเข้ากลางใจจวงซิวอู่ ราวกับมีดคมกริบที่ทำให้เขาเจียนเสียสติ สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป